สวัสดีครับ วันนี้ลุงพันธุ์บ้านสวน ก็จะมีการ เก็บสะเดาขายครับผมวันนี้ ดอกสะพรั่งเลยครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามนะครับ ในสวนผม กระรอกเริ่มเยอะแล้วครับ โอ้โหมีทุกชนิดครับ ก็เก็บสะเดาครับตอนนี้ก็มีดอกเพียบเลยครับเยอะครับ ดอกเต็มเลยครับ ครับผม ดูครับ ดอกทั้งยอดอ่า ดูครับ พ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมครับ ถ้าเก็บไม่ทันนะครับก็จะบาน แต่ละต้นแต่ละต้นนะครับเห็นไหมฮะ ครับดอกสวยงาม ตัวนี้ครับ ข้างบนครับนอน อ่ะ โอ้ เยอะมากเยอะมากนะครับดูครับเนี่ย พอเก็บไม่ทันก็เริ่มที่จะ บานเห็นไหมครับ เริ่มที่จะมีดอกบาน ดูข้างในนะครับ เยอะครับเนี่ย นี่คือแถบใต้นี่ทั้งหมดเลยครับ ครับเนี่ย สวยงามครับสวยงาม อันนี้ก็ทั้งหมดเลยครับยาวไปถึงนู่นครับ เป็นคันนะครับ แล้วคันนี้ก็จะเป็น อันนี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นมันเบอรี่ครับ แต่ฝั่งขวา ก็จะเป็นต้นสักทั้งหมดครับ เป็นคันยาวเลยครับ ประมาณสามร้อยเมตร โอเคครับผม สวยงามครับ ร่มรื่นนะ นะนี่ฮะ ก็จะมีมะพร้าวซึ่งเป็นมะพร้าวขูดคั้นกะทิครับ สลับกับต้นกล้วย ส่วนบนคันก็จะเป็น เห็นไหมครับคันนี้ก็จะ เป็นสะเดานะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นมะม่วง มะม่วง ทั้งหมดเลยครับ ก็เริ่มโตแล้วครับ อ่าโอเคครับนะครับเดี๋ยวเราจะจะเริ่มเก็บสะเดาครับ นี่ฮะ คุณภริยาเริ่มแล้วครับเป็นเป็นผู้ปีนป่ายนะครับ โอ้ผมนี่มีความรู้สึกดีมากครับมีความสุขมากครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณภรรยาเป็นคนเก็บข้างบนครับผมอยู่ข้างล่าง โอ้โหสุดยอดมาก สุดยอดมากเลยครับคุณภรรยาครับเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณภรรยาก็จะเก็บถึงหรือเปล่า ไอ้ยา เอ้ย โอ้ อยู่ข้างบนเป็นลิงเป็นข้างไหมครับ แต่อยู่ข้างล่างคว้างได้คว้างเอา ครับนะฮะ ครับ สุดยอดเลยครับคุณภรรยาครับ เจ๋งมากครับ ดูนะครับ ดูนะครับพ่อแม่พี่น้องฮะ ครับวันนี้เก็บ อ่านี่ครับ นี่ครับมีแต่ดอก โอ้โหครับ วันนี้ก็โอเคมากเลยครับผมแล้วแล้วก็เสร็จนะครับเก็บเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณห้า สี่ห้ากิโลหรือ ไม่รู้ครับอาจจะได้มากกว่านะฮะ ดอกสวยๆนะครับดอก บานๆดีจัง นี่ ครับนี่แต่ดอกทั้งนั้นเลยครับ ก็อันดับต่อไปก็จะเป็นการ กำนะครับกำนะครับกำขีดกว่านิดๆนะครับไปส่งที่ ลพบุรี ร้านขายปลาดุกย่าง หลังวังนารายณ์นะครับ ครับนี่ฮะตอนนี้กำลัง คุณภรรยากำลังกำครับกำนะฮะ ครับดู น้อยที่ไหนแล้วครับดูในนี้อีกครับนี่อึ๊บนี่ ครับเนี่ยในนี้ครับเนี่ยยังไม่กำครับ ถังเริ่มเทิม ตอนนี้กำไปส่งเขาเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าขายทั่วๆไปก็โลร้อยห้าสิบ ครับ แต่ปรากฏว่า ไปส่งเขาตอนนี้เนี่ยนะครับ โลละ เก้าสิบบาท อันนี้ส่งโลเก้าสิบนะครับ ขายโลสองร้อย ก็ไม่เป็นไรครับ ชาวสวนก็เป็นอย่างนี้ครับ อืม เนี่ยครับกำหนึ่งครับกำก็ประมาณขีดกว่านิดๆ เยอะครับกำเยอะมากครับ อ่าช่วยดูหน่อยนี่เห็นไหมครับเนี่ยเยอะครับ อืม โอเคครับ แล้วแล้วเราก็กำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณภรรยาครับผมนี่กำแค่นี้ครับ ใหญ่นะฮะเนี่ย นะครับ ได้ประมาณหกสิบสามกรัมนะครับ วันนี้เดี๋ยวประมาณบ่ายสองเราก็ ไปส่งนะครับ วันนี้มีกล้วยด้วยครับ พร้อมกล้วยครับ วันนี้พร้อมกล้วยครับ ดูกล้วยครับ กล้วยมะลิอ่องครับ นี่ครับคือกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องครับ ดูลูกครับ ดูลูกเบลเลอร์เฮิมครับเบลเลอร์เฮิมครับ นี่ครับ โอ้ยดูมือครับกล้วยครับคนละเรื่องกันครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ อันนี้คือ วันนี้ก็ส่งกล้วยด้วยครับ เลยตัดกล้วยไปส่งครับเนี่ยฮะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับลุงพันธ์บ้านสวนด้วยนะครับ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับเสมอ นะครับ สวัสดีครับ